เอ้ยแก้วจีวงเลยอันนี้นะ อุ้ย
อืมขับรถบ่ลูก
อุ้ย อุ้ย ใจ เห็ดนะเห็ดนะ ขโมยกระเป๋ามาบ่ ฮะ <laughs> แล้วเวนน้องนิวบ่ ไปไปนะ เธอจ้าเลยเธอจ้าเธอจ้างามเลยเธอจ้าตบมือดูตบมือดู วาสนาตบมือดู อาจารย์ โอ้ยจังเป็นงามมานี่ นี่นี่นี่ ไพ่นี่ ไปเบิ่งไปเบิ่งนะบ่เบิ่งอันปูบ่อ่าบูบูเพิ่นนะฮะจ้อย ไปจับบูบูเพิ่นนะฮะ
เจ้าอย่าอมนะลูกเด้อคาคอแล้ว
ติดบูบูติดบูบูบ่หน้าผากด้วยฮะ
อย่าอมเด้อ
เออหลาน หลานน้อยสุดที่รัก นี่ป้าป้านี่ ไพ่บอกเป็นแฮะ
อย่าอมนะลูก
ชุดนี้เลยป้าป้าก็ได้ฮะ
ให้แม่
มาให้ให้อาก็ได้มาให้อามาลูกมา
เอามาติดเจ็บผมแม่นะมาติดเจ็บ
เพิ่นเพิ่นกับสิติดแดนะ
แม่แม่
มามามา ให้อามาบูบูนะมา โนโน นี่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 
จุบอ๋อเจ้าเพลงเลยสิบ่ลูกว่าจะจุบบ่
เอ อ ดม <laughs> เลยช่างนี่
จะจุบบ่
มาให้อาเฮ็ดตาคือช่างอาแท้ บ่ลูก ฮะ
อืมเห็นยังนะ
บ่เฮ็ดตาคือช่างกันแท้นี่ฮะ บ่ลูก ป๊าป๊า
ป้า
ป๊าป๊า
จุบจุบบ่ลูกบ่จุบจะซื้อว่าเอออีด่าเพลงบูบูบ่
บ่ลูก เอ อ
อีด่าเพลงอ่ะจุบจุบจุบ
เออจุ๊บปุ่นน่ะ
จุ บ จุบจ้า
เอ้ยมันบ่จุ๊บโดนจิเลียแล้ววะนี่
บ่จุบแล้วนี่ อันนี้ชายผมไม่จ้อยเนาะ เนาะชายผม
เอาคืนนะเอาคืนนะ
งามงามงามเอ้
เฮ้ย
ย หายได้นี่หายได้นี่
นี่นี่ ไอ้ เจ้าน่ะเป็นเอื้อยบูบูเจ้าน่ะฮะเพราะอาบ่ให้เบิ่งผัดสิเบิ่ง เบิ่ง
มึงอยู่เบิดปีแล้ว
นี่เออ ไหน ป๊าป๊าหาเด้ หา
นี่โทรศัพท์แม่นี่หรอก
เออเอามาตีกันบ่
เบิ่ง
อ่าบ่ลูก
อย่าดัง
หา หา ใช่แม่นว่าป๊าป๊านี่ หา อืมเบิ่งหลังเบิ่งหยังชักแม่เด้ ใช้ตีมดูตีนางน้อยนั่นดูผู้อาทิตย์ อาทิตย์มาได้ใช้ ฮะ บ่ไอ้ทิดไก่ทอดมาแต่ซื้อหยังเลย ฮะ ได้รถถีบไผรถถีบมันแหละ ไปให้ไปหน้าก็บบอกกัน ฮะ แปลงหยัง เอาก็แปลนตัวเนาะทางป่า เพิ่นมาสอบได้ให้พ่อแม่พี่น้องเลย เรื่องงัวเห็ดฮักหั่นแหละเนาะผม แล้วก็เลยมาเห็ดให้บัดนี้ มาต่อมายังให้สะท้องนั่นแหละเนาะ โอ้ ทอน้อยมัน ยังอยู่ว่าทอน้อย บ่ได้เบิ่ง
มาพี่มาพี่มาพี่ เบิ่งอามเหยียบได้อค่ะเด้อ
ตั้งอาเหยียบได้ อันนี้ว้ายเต็มจอนั่นไงนี่ หึ ใช้ส่องหาไผลูก ส่องหาไอ้ทิดบ่ ว่าจกลงไปเด้อหมากัดมือเด้อ เฮ้ย ทิดเอ้ย แน่น้องน้องหานะ
ผิดบ่ได้ดินน้ำหนองไอ้สิ
มึงแน่มึงแน่น้องหานะ ตายมาหาน้องแน่ ทอนทอนมาหาน้องแน่ มึงแน่น้องละส่งอุ้ย อืม อ่ะ
แล้วแล้วทำนำหน้านะชอน
อืม
ตู้เถ่าไปหน้าเลย
ไปแต่หึงเขา
ไปได้ เออ
ไปแล้วขอถามอาทิตย์ตอนหน้าว่าไปแล้ว
ดุนอนเพื่อนน้ำให้แต่นอนทิดบ่
มันลูกศิษย์ได้มื้อนี่มาเช้านี่วะ
ฮะ
มื้ออื่นก็ไปแล้วอาทิตย์ไปโรงเรียนเลย
เพื่อนไปแล้วจะไปโรงเรียนแหละ
ห้องแต่ได้รถถีบบ่เห็นกินเลย จอย มึงแน่ มึงแน่ อีหลายืนบ่ให้แม่จอยเอายืนดิลูก พี่จอยเอ้ยหาไหนทิน
หยอกน้องแน่ทิดเอ้ย น้องอ่ะแนมหาแต่มึง
ฮะ น้องก็กระดิ่งกระดีดทุน
อืม
จ้าเอน้องแน่ลูกสบายดีก่อน อ่าฟ้าน้องเฮ็ดสบายดีป้าลุง
อ่ะทูจ้าลูกหลานทูจ้าเฮ็ดจังสิเฮ็ดจังสิ
เฮ็ดด้วยล่ะ
สบายดีเด้อป้าลุงทูจ้ากันไหม
เฮ็ดมามามาใจน้องพี่เด้อ ไปข้างนั้นเออ
เบิ่งมันยังติดหัวเบิ่งเปล่าฮะ ที่ดิน ไปดีนั่นที่ดินบ่
เมื่อเมื่อกี้นี่พาขี่ไปใช่ไหมลูก
ไปคือน่าเดียดว่าจะไปเป็น
กินแม่ต้มมานั่นนะแม่แบงไว้น้ำหมอนะ
ต้มเนาะ
อืม
ต้ม
หน้าขึ้นกระผ้าแล้วนี่ตากแดดใช่นี่
ไปตากแดด อ่าหน้าดำนะ
ว้ายนิดหน่อยก็หน้าขึ้นฝ้า
ตากแดดเด้
ดำ
อ่า หน้าหน้าสีไหมแดดได้ลูกเว้ย
ใส่หมวกนี่เวลาไป
ว้าปุ่ง
ใหญ่ยังใส่ได้ชงกันเลยชง
โอ้ แข่งบ่นะ
โอ้กี่ตัวมะหามากเลยนะพ่อเนาะ
โอ้ล่างแข้งล่างขายเด้ออาบน้ำเลย
สิบะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำเลยก่อนจะขึ้นบ่นอนน่ะ
สิแม่แม่
ไปหานอนโซฟากันอีกเด้อ
อืมอาบน้ำก่อนอาบน้ำรถชองค่ะ
บอกดูบอกอ้ายดู บอกอ้ายดู บอกอ้ายดู
บอกไอ้
บอกแม่ตาเทิบคือกันแท้น่ะ
จื้อจื้อจื้อ
คนตายาวๆนี่นี่ หมู่บ้านนี่ก็บ่ได้อาบน้ำนั่นแล้วหนาจังดำนะ
ผมเริ่มยาวแล้วผม
ผมยาวเลยเด้อนี่
บ่บ่บ่ยังไม่ย่านี่
อืม ปิดตาละฮะเห็ดช่องปัดติลูกช่องปัด อืม
อาบน้ำมันเรียบร้อยก่อนจึงขึ้นสุพงสุภาตูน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  ตูนตูนอย่าดื้ออ่ะ
ทอทอเฮากะลูกโชว์มาไปบ่ได้
ฮะ
ว่าวทอยไปไงนะ
บ่ได้มีเงินกัน
เด่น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 
พอหน่อยเก็บเห็ดบางไพรบ่ล่ะ
อืมเล็กน้อยเอาไปเล่น
เราเราก็มาหาเอาคือกันนั่นมัน
เล็กน้อยเอาไปเล่นเลยยัง อืมอยากจับ เบิ่งเบิ่งเนี่ยถ้าได้เบิ่งก็ได้ เอ้ยช่างเด้ นางงามเบิ่งเบิ่งเนี่ย
เคยเห็นบ่
เบิ่งเนี่ยถ้าได้เบิ่งก็ยืดคอเบิ่งนะเบิ่งเนี่ย
เคยเห็นบ่
เบิ่งคักเบิ่งแน่แท้ เฮ้ยฮะ ว่าเตี้ย เบิ่งคักเบิ่งแน่แท้ เต้นเอ้ยเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเนี่ย
เบิ่งไว้เก็บข้าว
หัวหยุ่งหัวยังก็อุ้มลูกเล่นเต้น <laughs> เต้นเล่นเต้นเพลงเก่าเจ้าได้ลูกเอ้ย <laughs> เต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้น
ลงมาลงมา
หัวหยุ่งหัวยังก็อุ้มลูกเล่นเต้นน่ะหัวแอกแล้วเนาะตะกี้เนาะ
เบิ่งซิลิโคนมา
พอลูก
ซิลิโคน
หัวหยุ่งหัวยังก็อุ้มลูกเล่นเต้น เล่นเต้น
บ๊ายบายเลย
เล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้น เพื่อนเธอก็เป็นไข่ไอ้นี่
ฮะ ดูดีป่ะ
อันยูริ ยูริเป็นไข่ประตูพาไปหาหมอ
อืม
แต่คนเป็นไข่ไก่ค่ะ
อายไก่
หายไก่
น่าจังบ่ได้พาเพิ่นไป
เต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเต้นเล่นเต้นอ่ะน้อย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 เด้ออีหลาน้อยดูเป็นบ่น้อยนะ ยูริผัดไปทางนั่งเลย
ไปข้างใน
อีนางผัดไปทางข้าน บางคนกับไปนั่งบางคนกับข้าน ใช่ลูก นี่กัดคออ่าน
ใช่
เต้นเล่นเต้นเล่นเต้นเล่นเต้นนี่นะ
เอาลงนั่งลง นั่งกันนอน
ใช่
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
สิพัง ฮะ เบิ่งนี่ใช่บ่เบิ่งเบิ่งอ่าใช่เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งให้อาเห็นให้โทรศัพท์อา
เบิ่งอีหล่าบ่ลูกบ่เบิ่งอีหล่านี่บ่
เบิ่งเจ้าของนะบ่เห็นบ่เจ้าของนั่งหมด
อ๋อ อันนี้บ่อันนี้บ่ อันนี้บ่ เออ อ่ะไปเบิ่งข้างหลังมัน
ปาปา
อ้าวไอ้ อ่า ไพ่นะลูกไพ่นะ นี่คือเบิ่งแต่ทางหลังมัน อ้ายไม่ใช่ เฮ็ดก่อนโทรศัพท์โต
มึงเสียลูกละ
เอาไปสิให้กัน เอาเบิ่ง อ่าแม่นบ่จะ
แล้วป้าปาไปแล้ว
ตีมันโดดดินหน่อยนี่ตีมันตีมัน ตีมันตีมันหน่อย เบิ่งมาหน่อยหน่อยช่วงกับเป็นไตขี้ดื้ออยู่ได้ ใช่นี่
ป้าปาไปแล้ว
เอ้ย แป๊ะแป๊ะ อ่า อย่างเดี๋ยวเอาฝาปิดไว้บ่
ตุ้มหาหายบ่
โอ้ย อืมอืม สุจ้าแล้วสุจ้างามดิ สุจ้าป้าลุงกินข้าวแล้ววะลูกนี่ฮะ กินข้าวแล้ววะ
กินแล้ว กินกับปลาทอด
ใช่ เออ อืมอ้าวเบิ่ง
แล้วป้าปาไปแล้ว
เออตีนพร้อมตัวแหละ พูน อ๋ออีนิดหน่อยนะว่าลูกว่าเออตีมันเออเออเออ
อย่าเฮ็ดก็ดุใครสิเฮ็ดนั่นน่ะ
มันห้องป่าป่าเจ้าบ่ <laughs> มันห้องป่าป่าเจ้าเจ้าเลยตีนบ่ลูกหือ ป้าป้า ป้าป้า ถ้าเขาไปอยู่ในห้องในห่าวปันยังได้นี่ดองดองได้นี่ <laughs> จับปูดำขยำปูนาจับปูมาคั่วปูทะเล โอละเฮ <laughs> ไงไงไงอะไรเพื่อนพอน ว่าดอกวาสนาตัวกับ
อย่าเฮ็ดหยังโทรศัพท์อา
ใช่ใช่ทงว่าโอ้มามามาให้อาใช่ไหม โอ้ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ โอ้ดาเฮนอนเปหลับไป อืม แม่นบ่นี่ โอ้มามาแสมาบ่อยากเบิ่งบ่ บ่อยากเบิ่งบ่ลูกบ่ โอ้บ่อยากเบิ่งเจ้าของนะ ใส่กระเป๋าไว้นะ เฮ้ยกั้งเด็ก โอ้ แพงได้ใส่เสื้อ อืมอืมอืมอยากเบิ่งด้วยสิเนาะ ใช่ อืม
โคตรโพนอนแต่ อ่าลูกสาวไปเด้
อ่า อ่า ช่องนี้เลยผมก็ได้ เสื้อตัวนี้อีก ช่องตัวนี้อีก มาละ ป่าบ้า
แล้วแล้ว
ป้าป้าสิ อืมป้าป้า ห้องป้าป้าเด้ ป้าป้า ป้าป้า
ตกอีกแล้ว
ฝนก็ตกเบิดมือเบิดเว้นดีแต่ฝน บ่ได้ห้ามหัวกัน
ไปไปตกห้ำบ่
บ่
ตอนโทรหากันนะฝนตก
บ่ อยู่พุ่นอยู่ชิโนไปตกแล้วนะ
ฝนตกแห้ง
เออ
พวกเขาพออีนางออกไปแล้วก็ลง
อยู่ฝนบ่ได้ตกอยู่ชิโนนะ ผ้าดังกันจนตื่นยุบรถ
ฝนตกแล้วก็ได้พากันออกไปเลยหันออกไปได้
อืม ผัดมาฮอดพี่ ฮอดบ้านเฮาผัดเอ้า ฝนแห้งบ่ตู้อ่ะแห้งแล้วเราอ่ะ เปื้อนเนาะ ป้าบ้า เฮ้ยหืม
เห็ดโทรศัพท์อ่ามั่วแล้วลูกเด้อ เอาลบคลิปตอนโทรศัพท์จนว่าเต็มก็ได้จังเทื่อไปเลย
อื ม มีแต่คลิป มีแต่คลิปมีแต่คลิป ใช่ อืม ป้า ป้า
โอ้ป้า อยากถ่ายมอเตอร์ เห็ดโทรศัพท์อามั่วไอ้ด้วย โทรหาผู้บ่าวนะคะ
อืมอืม
อืมโทรหาผู้บ่าวนะคะ
ฮัลโหล นะจอยมีใส่หูใจ
ป้าป้า
ว้าวเอ้ยวันนี้
ฮัลโหล
จังเลย
ติดผู้บ่าวนะคะติดผู้บ่าวอานะคะ
ฮัลโหล เลยลูกฮัลโหลเลยอ่ะฮัลโหลกัน เออฮัลโหลพ่อบุญ อ่ะฮัลโหลดิเมื่อคืนนี่ฝันว่าไปเที่ยวจ้าไปเที่ยวใช่ไหม ไปดูที่ห้องน้ำประกาศจะเป็นข้าวยากข้าวสาร
เฮ้
ในฝันนะ
จะเฮาช่าง
อืม
บ่
ฮะ
มีแม่
ฮะนี่
ได้มามีแม่บ่
นี่แม่บ่ลูกคุณน่ะตัวนี้น้อยนั่นแหละนี่แหละ ฮะ
เออ บ่ว่าตีสิกินอีกได้
แม่แม่พูดว่า ว่าเด้ย
บ่ว่าตีตูกะสิกินด้วย
ไปแม่บ่นาง ไล่มาบ่ไปแม่นะ
ทูจ้าเฮ็ดได้ลูกทูจ้า
เอ้ยเฮ็ดอะไรแม่จอยพาเฮ็ดอะไรแม่จอยพาเฮ็ดอะไร
มามาเบิ่งแม่สิพาเฮ็ด
ตั้งแนงนะ สบายด
เฮ็ดอะไรนี่นี่นี่แม่จอยพาเฮ็ดนี่
ี
ทูจ้า
ปัด
นี่นี่ทูจ้านี่
ดูจ้านี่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 
ยากเลย
นี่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 
แต่เพิ่นบ่อยากเฮ็ดนะ
วัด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 
เพิ่นอยากเฮ็ดนะเฮ็ดเนาะเฮ็ดก็เฮ็ดนะ
วัดวัด วัด
เอาเลยนี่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 
วัดเอ้ยวัด ใจ
สบายดี เฮ็ดอะไรสบายดีนะ
อาโต มาเกินแล้วนะลูก <laughs> ใจ
โตชิว่า
สบายดี
บ่จักความกว่า
มัน มัน มันเกินเลย อ่ะสบายดีป่าลุงแล้ว <laughs> กอง
สบายดีแล้วลูกป้าสบายดีลูกสบายดีเห็นไหมลูกบ๊ายบายได้จ้ะบ๊ายบายเห็นไหมบ๊ายบายนะ
ว่าเว้ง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  เอ้ยใช่
จักเบิดยกเว้นอันมีให้แล้วบ่จักยั่ว
บ่จักเฮ็ดอีกถ้าถ้าถ้าว่า
สมัครสมัครไปหัวปกนี่ก็ตีจน
ถ้าต้องได้ตีอืม
เต้านั่นหมดแล้วเออ
ถ้าได้ตีจนพอใจเพิ่นเพิ่นแล้ว
สมมติว่าโทรศัพท์หรือว่าอิหยังก็
ใช้ใช้ใช้นี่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 วาดวาด วาด นี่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 
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นกระเป๋าอา
นี่ สบายดี
ไม่อา
ป่าลูก
อันนี้นี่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 เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่
อู้ ย
ถ่ายถ่ายเดี๋ยวคุณอะ
เอ้
เส
ย
โอ้ยจะแม่นอยากเข้า
เรามายำไหนเฮาเรายำนั่น มามาไม่เฉย คือกล้วยลอกแรกลอกแรกตามก้นแล้วค่ะแท่น
มาแล้วนะ
บอก เมียชุเพิ่นแน่
มาแล้ว มาแล้วขับเกือบเก่งยังมานี่
อืม
ช่วงหน้าหนาวนี่เตรียมแล้วแหละเกิด
<laughs> เกือบผู้ใดแล้วอยู่ทางนอกฮะ
แค่
ไฟฟ้ามันเป็นยัง
มันปักมันโมเน่นไปจัก เหมือนปักมันโมเน่นบ่
ปลักมันบ่แน่นจักลูก ปลักมันบ่แน่นจัก
เมืองปักมันนี่ เมืองปักมันแน่นอยู่บ่
อืม
ของเราได้เสียเงินได้บ่
คือของของการกับบ่ขึ้นแน่นะ
ขึ้นแต่ลูกศรมันบ่ทำงานนะ
ของของการเราบ่ได้ขึ้นเลย ขึ้นแต่เน็ต
ไอ้ป้าไอ้ท้องหนูไอ้ท้องไอ้คุ้มไอ้คุ้ม
บ่แม่น บ่แม่นได้พาติ
ไอ้คุ้มไอ้คุ้ม
เอ้ป้า
เจ๊ผ้าเหรอลูกเจ๊ผ้าดิ ห้องดูห้องดูไอ้ป้า
จักจักเดือนไหนเนาะเฮาที่ไฟฟ้านี่
เดือนยังมาเดือน
แต่ยังบ่ฮอดปีเนาะ มันตั้งปีหกเดือนเนาะ สองล้านปลายแล้วเนาะเว้ย
จักเดือนยังว่ากันลืมนะ
สองล้านเช้าเนาะ ผัดเฮาเฮา
เมื่อนั้นจังห้าไปใส่ก็มันติดแล้วก็ว่ากันไป
อืม
ประมาณห้าเดือน
เพราะ
ฮะ
ประมาณห้าเดือน
ตัวก็อยู่ไว้เนาะ
อยู่แต่ท่าน
อืม
มือติด
ได้ไป
แล้วก็อันพอเดือนที่สองกับล้านปลายเลย
ห้าเดือนยังเหลือสิบ
อืม
เอ้ยยังเหลือสิบเอ็ดเดือน
อืม
หายสิบหกเดือนเลย
แล้วก็ เฮาเฮาอันต่อ
สำหรับการนี้กันมาคุ้มอยู่กัน
ต่อ อ่าเฮาต่อรอบสองแล้วก็บ่ได้อันนั้นอีกได้
อืม
บ่ได้แพงซ้ำรอบแรกได้
เพราะว่า
ล้านปลายเนาะ
การสมัครเน็ตมือหนึ่งสามสิบพันก็ยังมีสำคัญโหลดคลิปไลน์นะ
แม่น โหลดคลิปนั้นว่าง่ายสิบพันน่ะได้คลิปเดียว
สิบพันนะนี่นะ
ลังเทื่อบ่ได้ซับ
ไปหน้าน่ะ
อืม
คลิปเดียวยังบ่อยากแล้วชอบทำมาหาไทยยาวประมาณ
เอ๊ะ
ชาวหกสิบเจ็ดขึ้นไปนะ คลิปเดียวยัง ไล่ไล่ไล่แต่โหลดนั่นมั้ง โหลดข่าว
ดีเฮ้ย
YouTube นะบ่ได้
ย่างนะอิงก่อนนะอ้าเด้อเอ้ยคุณนา
ตูจ้าเลยลูกตูจ้าสบายดีเด้อ
สบายดีป่ะลุ
ป้าลุงให้เราได้ลูก
ง
อยากเป็นนะ
สบายดี
ชีเราได้บ่อยากเป็นนะยิงแขวกระจอยอยู่แล้ว
เออ เอออ่ะสบายดีได้ลูกสบายดีก่อนทุจ้าเลยทุจ้าได้หลาคำแพง อ๋อทุจ้าแห้งอะไรอันนี้ <laughs> ทุจ้าแล้วได้ยินบ่ป้าลุงเสียงทุจ้าอีหลาน
ได้อาบน้ำเออ
อ้ายได้อาบน้ำบลีแบบนี้ เสียงทุจ้าอีหลาเป็นแต่แพงเนาะ
เสียบ่ได้มาหน่อยมันอย่าง
คิดไปคิดเห็นตอนนั้นที่ว่าไปอาจารย์ไป แล้ววัชนะ ใช่ลูก
เสียงยังลูกเสียงยัง เสียงยังเมื่อกี้นี่ เสียงยังลูก
ชาติเพิ่นเนาะ
เสียงยังลูก ฮะ
เบิ่งมีตู้บ่นะ ฮะ ผัดผัดมีตู้มาผัดบ่ได้เฮาได้มา ฮะ มันลืมจ้ะจ้า
เห็นเรื่อยเลยนี่
อ้าวเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นอะไรมานะ ใช่ใช่เอามาให้อามาน่ะมาอาคอมา ช่างนี่ มาอาคอมา อาคอดีกว่า เฮ้ย คอดีกว่าหลานเอ้ย
เต้นก็เต้นก็เมลอนเมลอนก็
หน่อย หน่อยหน่อยหน่อย หน่อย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  หน่อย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  ไมลอนไมลอนไมลอนเลยแล้ว อ๋อไมลอนคักอะไรนี่ร่อนแห้งด้วย
คอยลูกคอยคอย คอยคอย
เอาไมลอน
หยุดหยุดบ่
ไมลอน หลานกันเลย โอ้ยอยากหัวเนี่ย
ใช่ว่า
ง่ายกันยัง ต้องต้องหัวลงกันแน่นอน เอออยากหัวว่าที่กัน ละ ไม่ร่อนไม่ร่อนเลย ไม่ร่อนคักกะลีเน็ต เอาให้เบิดลูกเลย
อ่าเดี๋ยวอาบน้ำ
เอาให้หมดเลยจ้า
ฟินเวอร์ว่ะ
ฟินอันนี้แหละฟินเวอร์ ฟินเอ้ยฟินเวอร์จริงๆเลยนะเธอเนี่ย
ว่ามินเด้
มันก็หัวแล้วมันก็อะไร
มาเอ้ย
โอ้ได้หัวอยู่อ้าวดูหลังอีก
ถ้าก็เห็นไปตู้เฮ็ดแยะนี่
มีตู้เห็ดแล้วลูกอ่าน
น้ำลายไหลลงคอเลย
โอ้ยแก้วจีวงเลยอันนี้นะอุ้ย
อืมขับรถบ่ลูก
อุ้ย อุ้ยขับรถด้วยลูกฮะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปละเด้อป่าลุ
อ่ะบ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบายด้วย
งโอเค เนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะ
ไปไปอาบน้ำไปนี่ปะ อาบน้ำเนาะ
หลานวาสนาสิไปอาบน้ำแล้ว
ว้ายมันก็ทะลุเลยนะ
สบายดีป่าลุงเด้อ ใช่